Hold up.
Test โอเค โอเคครับก็ขอกลับสวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กับผม Sky Channel อยู่กับหน้าเดสก์ท็อปของผม โอเค วันนี้ผมจะมาสอนนะครับ วิธีลง Minecraft หนึ่งจุดแปด เป็นภาพแสงเงานะครับ ภาพสวย โอเค เราไปเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะครับเราก็ต้องโหลดสองอันนี้มาก่อนนะครับ แต่ผมโหลดแล้วตอนนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ นี่กับนี่ โอเค พอคุณโหลดเสร็จแล้วเดี๋ยวสิ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นมันจะมีตัวโหลดเกมแล้วก็ตัวโหลดอันนี้นะครับ เอ่อ อันนั้นแหละครับ <laughs> โอเคครับ พอเราได้สองลิงก์นี้มา แล้วก็เข้าไปที่อันนี้นะครับ นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็กดต่อไป ต่อไป เอ่อ มันจะมีอยู่สี่อันนะครับ เลือกอันสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็ต่อไปอีก แล้วก็ต่อไป แล้วก็ติดตั้ง พอติดตั้งเสร็จนะครับ มันก็จะมาเป็นอันนี้ นี่นะครับ สองอันนี้ แต่พอเราโหลดนี้มา มันจะเปิดให้เลยนะครับ แต่แล้วก็กาออกแล้วก็มาเข้าที่ สมมติไม่มีอันนี้แล้วกัน แล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้แล้วครับ เข้าไปที่ดาวน์โหลด ก็เลื่อนลงมา ก็จะเห็นอันนี้นะครับ แล้วก็ต้องย้ายออกมาอย่างนี้นะครับ ฟึบ โอเค แต่ผมย้ายออกมาแล้ว พอเราย้ายออกมาเราติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ไปเข้าที่ Minecraft นะครับ เอ้ย ยังสิ เออเราเข้าไปที่ เปอร์เซ็นต์ data ก่อนนะครับ เอ่อ อันนี้ผม ถ้าจะกดรับกด แล้วก็เขียนเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์ A data นี่ครับ มันก็จะขึ้น แล้วเราไปเข้าไปที่ Minecraft นะครับ แล้วเราก็มาเข้า เอ่อ อันนี้นะครับ อัน S C R อะไรนี่แหละครับ เข้าไป เอ้า ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ นี่นะครับ เป็น S H A D E R P A C K H นะครับ แล้วก็เข้าไป แล้วก็เอาอันนี้นะครับ เข้ามาในนี้นะครับ โอเค แต่ผมเข้ามาแล้ว พอเข้ามาแล้วครับ แล้วก็กาออกเลย แล้วก็ไปเข้า Minecraft กันเลย มันจะขึ้นมาเป็นหน้าตานี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเค แล้วก็รอแป๊บนึง แล้วเราก็กด play นะครับ กด play แล้วก็กด play อีก ก็จะโหลดแป๊บเดียว อืม นี่ครับ เข้ามามันจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนละ คุณจะใช้เป็นภาษาอะไรก็ได้นะครับ แล้วกดเล่นที่ เดี๋ยวผมจะเข้าอันนี้ก่อนแล้วกัน นี่ครับมันจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ มันจะมีอันแผ่นๆเหมือนเมฆอันเดิมนั่นแหละครับ อันนี้ก็บ้านห่วยๆแล้วครับ พอเราเข้ามาแล้วนะครับ โอเค พอเราเข้ามาได้แล้วเราก็เข้าไป เอ่อ exe นะครับ แล้วเข้าไปที่ตัวเลือกนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ กดตามผมเลยนะครับ แล้วก็จะเห็นอันนี้นะครับ อันที่เราเอาลงเมื่อกี้ แล้วกดเข้าไป แล้วก็ดนโอเค ตกลง นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ภาพสวยขึ้น แล้วก็เมฆเป็น สีสันสดสดใสสวยงาม แล้วก็ นี่ล่ะ เออ นี่ ผมชอบนี้มากครับ เงา แล้วก็นี่ครับน้ำใสสะท้อนก้อนเมฆข้างบน ผมชอบน้ำนี่แหละครับ โอเคครับ นี่นะครับ เป็น แบบนี่นะครับ มันจะขยับได้เลย หรือเหรอหรือ อันข้างล่างก็ไม่แตกต่างกันครับ ขยับได้เหมือนกัน น้ำ เดี๋ยวผมจะปรับเป็นมืดให้ดูก่อน อ๋อ แป๊บนึง อยู่ไหนล่ะเนี่ย โอ้ไป โอเค นี่ครับ เป็นตอนกลางคืน สมมติเราอยู่ที่มืดๆ ถ้าเราจับอันนี้นะครับ เลื่อนมา เราไปไหนมันก็จะไปตามแสง เออ แสงก็จะไปอย่างนี้นะครับ ไม่เหมือนอันเก่า อันนี้พอวางสว่างเลย นี่นะครับ มันก็จะไปแสงสวย แต่ผมไม่ชอบนะครับ กลางคืนมันจะเป็นอย่างนี้เลย มันไม่ได้เป็นแบบดวงจันทร์นะครับ แล้วก็มีเมฆ แต่ตอนเช้านะครับดูนะครับ นี่นะครับ มันจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็พระอาทิตย์เป็นกลมๆ สะท้อนแสง โอเคครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ก็ผมก็ขอกดให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย